งัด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  อุ้มมา มาอยู่ดอกมาอยู่เขาเคยขึ้นอยู่ ก็มานะคะพี่ปีไปเอาโสอยู่อันนี้พี่ปีได้อ่าขึ้น ขึ้นรถกับพ่อเติ่งนะคะ วันนี้นะคะเพราะว่าพี่บัวขึ้นกับน้องดาวนะคะ พี่บัวขึ้นรถแล้วนะคะพี่บัวขึ้นรถแล้วส่วนน้องดาวอาบน้ำอยู่นะคะ พี่ปีก็ก็รอรออุ้มอยู่นะคะอุ้มตอนนี้อุ้มกำลัง ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวอัน ปลูกแล้วกัน สองสาวขึ้นด้วยกันนะคะสองหนุ่มขึ้นด้วยกัน <laughs> นู่นนะคะสาวปีของเรานะคะนู่น ส่วนอ้วนก็อาบน้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวมารอดูพี่ปีขึ้นรถกันนะคะ พอเผลอเดินไปหาน้องแล้วพุ่น <laughs> เรียบร้อย เอาพี่ปีนั่นเด้ พอเติง พี่ปีเจ้าคือสิล็อกไว้แท้ ฮะ ยัง เป็น เป็น โอ้ย เป็นล่มแล้ว ทางนั้นเป็นล่มแล้ว โอ้ โมแม่นรู้ลูกละเต้ โอ้ ขึ้นรถแม่จังไดจังขึ้นเฝ้าแท้ เนี่ยอยู่น้ำกันอยู่น้ำกัน อ่าตอนนี้ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะสองสาวของเรา ไปด้วยกันนะคะวันนี้ ไปเที่ยวกันไหม หยอกกันหยอกกัน
จ้าบัวเป่ากันกับแม่มัน
สองสาวเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ขี่อีกแล้วขี่อีกแล้ว <laughs> ส่วนหมูอ้วนนะคะยังไม่ขึ้นรถนะคะนุ่นแต่งรอถ่ายรูปอ่าจะถ่ายรูปคู่กับ แม่แอนะคะเพราะว่าแม่แอไม่ได้ไปด้วยนะคะแม่แอจะถ่ายรูปคู่กับอ้วนนะคะ ส่วนผู้บ่าวบัวเราก็อยู่บนรถแล้วนะคะ ผู้บ่าวบัวเรา
เอาเอาหน้าตักอีกนะเดี๋ยวไปเอาตักมาไปกินงาน เราเราก็ออกงาน
นิ่ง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 เดี๋ยวก็ได้ไปเดี๋ยวก็ได้ไปรอพระเอกหน่อยอยู่พระเอกหน่อยแต่งตัวถ่ายรูปอยู่ แต่งตัวถ่ายรูปนะคะกับแม่แอนะคะ นู่น ให้แม่แอถ่ายรูปนะคะ น่าเสียดายจังเลยแม่แอเราไม่ได้ไปด้วยนะคะ
พี่พลจะใส่สิขึ้นขั้นไหน
ตอนนี้พ่อควานแม่ควานนะคะก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะเราจะเอารถคันนั้นไปด้วยนะคะรถของพ่อเลินนะคะขนขนกับข้าวไปนะคะ
พอไปมันใส่บ่ได้ มันมีมันบ่ได้ซัก
ป้าเจหมุนเฮาแม่คือมาสวยมารอแท้มื้อนี้เลิศแท้
ไปบ่ได้ซักไปใส่บ่ใส่บ่ได้ยุบยุบยุบกำลังจะให้
แม่ไพ่คือมางามแท้แม่ไพ่ แม่ไพ่คือสวยแท้
สุดขึ้นรถเขาบอกเอาสุดขึ้นรถแม่ให้ สุดเธอน่ะเอาแม่สมเอาบุกกวนเขาขึ้นไว้แน่ บุกกวนเขาดอก
เออของเฮาหั่นล่ะ
กวนเขาบุกกวนเขาเอาขาดน้ำบ่
เตรียมพร้อม อ้าวเดี๋ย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 วปะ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  อ้วนเตรียมตัวขึ้นรถแล้วค่ะนุ่น พระเอกน้อยจะขึ้นแล้วนะคะเพราะพระเอกใหญ่ขึ้นไปรอแล้ว เฮ้ยพระเอกบัว ปล่อยปล่อยอยู่พระเอกบัวปล่อยอยู่บ่ทันได้เศร้า <laughs> น้องดาวขึ้นรถบ้านใด
ว่าแต่ตัวใด
<laughs> นานๆได้ขึ้นรถนะคะพี่บัว
ดูดูมากระจิ้น
ถ้าพ่อใหญ่หมวกขาวเจ้าบ่ไปตี บ่ไปตี เออเออเจ้านั่นละบ่ต้องแนมหาไผดอก มาแม่ โอ้ติไปขั้นนั่น จ้ามา ไปพ่อกันอยู่หมองเก้าพุ่นละ <laughs> ใจเย็นใจเย็นน้องดาวกำลังขึ้นรถ เดี๋ยวก็ได้ไป แล้ว
เดินห้องน้ำเนาะคะแนนห้องน้ำนะคะ
รถออกเดินทางแล้วนะคะ เอ่อพระครูประกรรมนะคะปกปักรักษานะคะแคล้วคลาด
สวัสดีค่ะพี่เมย์สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะป้าต้อย
ปลอดภัยนะคะเดินทางนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ธนานุช
โอ้รถคันนี้รถมวนนะคะนี่รถคันนี้มวนมวนค่ะ
พี่บัวนะคะส่วนรถของน้องเลิศรักนะคะจะมีพี่บูมกับพี่ปีใหม่นะคะ
เรามีเครื่องเสียงด้วย นี่เครื่องเสียงน้อยส่วนตัวนะคะ
วันนี้ไปสองหนุ่มสองสาวนะคะพี่เลิศไม่ได้ไปนะคะพี่เลิศยังไม่หายเจ็บขานะคะ
น่ะอ่ะ
สวัสดีค่ะน้องก้อยสวัสดีทุกทุกท่านนะคะ
อ่ะ นู่นนะคะคันข้างหน้านะคะ
ท่านนู้น นะคะ
พี่บัวกับน้องดาวนะคะ
พี่บัว ดาวนะ
ด้านหน้า ไปแล้วไปแล้วตามกันไปติดๆนะคะ เออ หนุ่มหล่อของเรานะคะ อ่าคันนู้นก็ พี่บัวน้องดาวอ่าก็จะมีเอ่อควาน
พักผ่อนกันนะคะบ๊ายบาย
ควานของน้องดาวนะคะโอ้ควานของพี่บัวแล้วก็พ่อหนอมแล้วก็บุญหลายแล้วก็พ่อใหญ่พริกนะคะ ส่วนน้องเสือสงสัยนั่งข้างล่างนะคะ แล้วก็พ่อเลินขับรถนะคะพ่อเลินโอ้ อีกรถเสบียงเรายังไม่มานะคะรถเสบียง รถเสบียงจะเป็นพ่อเจ๊กนะคะโอ้ไปเร็วแต่ รีบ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 เลยคุณ รถเสบียงของเราจะเป็นพ่อเจ๊กนะคะขับไปโอ้ยหายต้นแล้ว
เราต้องเอารถเอาเราต้องเอารถพี่เลิศไปด้วยนะคะ
<laughs> บังป่าแล้วนะคะบังป่าแล้วนะคะ นู่นนะคะ
พี่ต้อยน้องดาวลงรถนะคะน้องดาวลงรถไม่ได้
รถขาเหียนสองรถสองคันค่ะ
ต้องรถสองคันนะคะพี่เลิศรถพี่เลิศไปถึงจะลงได้นะคะ เพราะว่ามีแต่แม่น้ำมูลนะคะเพราะว่า ลงนะคะลงนะคะ
ไอ้ เลี้ยวซ้าย ไปแล้วไปแล้ว
แม่แม่ แม่แม่ทุกท่านรอดท้องช้างเป็นไงบ้างคะฝันดีไหมเอ่ย ญาติพี่นายไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ เพราะว่าแม่อันก็ชอบน้องเลิศรักนะคะ เลิศรักอยู่คนเดียวแม่ต้องนั่งเฝ้านะ
โอ้เบิ่งเจ้าของรถคือยืนขวางจังสัน เอาละ <laughs> ยืนขวางหน้าพี่บัวไว้ <laughs> รถคันนี้มีเครื่องเสียงเด้อ
ข้าวกับพี่น้อง
<laughs> หุ่นหลายโอ้งามใหม่แล้วสิขอลงรถ <laughs> งามไหม
โอ๊ย โอ๊ยหัวแตกนะวะ
<laughs> ปฏิว่าโอ้ยแม่อันอยู่ตั้งต้นไม้ปฏิว่าเด้
โอ๊ยพี่แขกคนนั้นเพิ่นมาได้รอดน้ำเขาบอกมาขึ้น
พูดอะเบิ่งอ้วนเบิ่งอ้วนเฮ้ยเฮ้ย
โอ้วันนี้ทุกท่านเลยนะคะเมื่อคืนรอด
โอ้ยมีนาล่ะน้องเสืออยู่ตั้งไตอ้วนเพิ่นเฮ็ดไตกูปรับขึ้นนะ <laughs> อ้วน โอ้ยยกขากับบังพวงเอาละบัดนี้ <laughs> เออ
ค่ะหนูเมื่อคืนหนูเพราะว่าพ่อพ่อพ่อเปิดพ่ออยู่
ตอนกำลังออกจากบ้านนะคะกำลังถึงวัดนะคะวัดวัดวัดบ้านตากลางนะคะ
ข้าวฝนตกพอดีนะคะก็เลย ไม่ได้มา
วัดแจ้งสว่างบ้านตากลางนะคะ
แม่อันต้องเข้านะคะ ดูบ้านนะคะ
ก็ต้องขออภัยในเสียงลมด้วยนะคะ โอ๊ยรถก็เปิดพ่อนโทรศัพท์เงียนขึ้นฟ้า ไปแล้วโอ้ ว่าคันนี้ก็แรงคือกันแล้วไหม แอนเออ แต่คันแรงๆนะคะ โอ้ย
ครั้งแรกนะคะพี่ปีขึ้นรถ น้องเลิศรักนะคะครั้งแรกนะคะ
แมนค่ะคันครั้งแรกที่พี่ Piimai ขึ้นรถของน้องเลิศรักนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะเจอกันใหม่จ้า
แค่ทุกท่านนะคะ ครอบครัว